และณ level 50 นะครับ Monochrome Radiance Cover สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่แล้วนะฮะวันนี้ผมก็มี spoil มาอีกแล้ว ซึ่งจะเป็นทางด้านของตัว RPM 17 นะครับ หรือก็คือของ RP ในซีซั่นถัดไปนี้เลย และนอกเหนือจากนี้นะครับในวันนี้เองผมก็น่าจะลงคลิปหลุดของตัวรถ Maserati อีกด้วยนะ และจะมีรุ่นแบบสีพิเศษอีกด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปดูกันตอนเย็นนี้กันด้วยนะครับ แต่ภาพคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละสำหรับ RPM 17 ที่มีการหลุดมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างสวยนะ ผมชอบมากเลย ดูแบบมินิมอลแต่แบบ cool ๆอ่ะ เออ มันขาวดำ และนี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวปืน MK47 นะครับ Cosmos Fortress ที่จะมีให้ตั้งแต่ level 1 ที่เราปลดล็อกเลย พร้อมกับชุด Lavish Pageantry Set เหรอ ไม่เข้ากับธีมชุด RP level 50 มากๆ น่าจะคนละธีมกันเลยแหละ แต่ก็โอเคได้ดิ และนี่ก็คือส่วนแว่นของเขานะครับ หรือก็คือแว่นของเซตนั่นแหละ ถัดมาเรื่อยๆ เมื่อถึงเลเวล10 นะครับ เราก็จะปลดล็อกหมวกกันน็อกที่ดูรกรุงรังมากๆเลยนะ เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยดูหน้าดิ เห็นหน้าปะน่ารัก เหมือนมีตัวน้องอะไรสักอย่างอยู่ น่ารักดี น่ารักดี และนี่ก็จะเป็นท่าเต้นฟรีเลยครับหรือ emote ฟรีนะเลเวล15 ที่จะมาพร้อมกับอวตารและที่ห้อยกระเป๋าของเขานะครับ และณเลเวล20 เราก็จะได้ร่มชูชี Mythical Deer Parachute แบบฟรี พร้อมกับ Stun Grenade หรือ Flashbang นะครับ Galactic Nova เท่ดีนะ ชอบความที่มันแบบเปลี่ยนรูปร่างลักษณะของตัว Flash สวยดี สวยดี เก๋เก๋เก๋ชอบชอบชอบ และณเลเวล25 นะครับ Hazard Medic Set ชุดฟรีนะ กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย เลเวล30 เราก็จะได้ทางด้านของตัว Violet Stargate Finish หรือก็คือสกินเครื่องบิน ที่จะมาพร้อมกับท่าเต้นนะครับ หรือ Emote Monochrome Radiance น่าจะเข้ากับชุดมากกว่า ต้องลองดูกับชุดนะฮะเลเวล35 M16A4 Mr. Corn ไม่ได้มีรูปร่างลักษณะแบบพิเศษใดๆ จนแบบหวือหวาเหมือนซีซั่นบางซีซั่นนะ แต่ก็โอเคแหละ โอเคแหละ เลเวล40 Car Stella Off อันนี้สวยมากนะ ใช้ได้เลยสำหรับเป็นปืน RP นะฮะ และณเลเวล50 นะครับ Monochrome Radiance Cover ที่เป็นส่วนหัว และตัวเซตของเขาที่เป็นส่วนชุดนะครับ สวยมากเก๋นะ ผมชอบมากเลย มันเหมือนกึ่งกึ่งสูทกึ่งกึ่งกิโมโนไหมไม่แน่ใจสิ แล้วก็กึ่งกึ่งชุดพืชดอกไม้ ไม่รู้สิ อธิบายยาก แต่นั่นแหละ ทรงผมก็สวยมากๆด้วย ชอบทรงผมมากเลย อย่างชอบ แต่ท่าเต้นนี่เฉยๆเลยสำหรับผม และที่มีให้แลกนะด้านข้างนะครับ Aurelian Antler หน้ากากกวางโคตรเท่ ชุดเท่กว่า ชุดแม่งโคตรอลัง อันนี้ก็เหมาะเป็นชุด RP 50 เหมือนกันเอาจริงๆก็คือเหมาะทั้งสองชุดแหละคนละสไตล์ แต่แบบเฮ้ยอันนี้ก็เท่นะทำเป็นเล่น อุ้ยใช้ได้ Magical Flora PP Bison นะครับ อันนี้ก็น่ารักดีน่ารักดี น่าจะมีให้แลกเหมือนกัน ซึ่งผมคาดว่าไอชุดกวางนั้นน่าจะแพงมากๆนะครับ และอันเนี้ยน่าจะเป็นถูกมาหน่อย มีให้แลกแบบถูกลงเนาะ และส่วนฮอใหม่นะครับที่ดูดีกว่าเดิมใช่ Cosmic Mystery มันดูดีกว่าเดิมเพราะว่ามันลายเหมือนกาแล็กซี่อะด้านหลัง Cosmic Cosmic ส่วนหมวกนะครับที่อยู่ใน RP ก็ดังนี้เลยนะ เอาจริงเลเวล1เลเวล2ก็ดูน่ารักมากนะ แต่เลเวล3นี่คือโคตรน่ารักเลย และสุดท้ายแล้วก็คือกรอบรูปของเขานะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับตัว RPM 17 ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้แล้วไม่มีอะไรแล้ว และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ